ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า ความสัมพันธ์แบบไหนที่มันยิ่งกว่าเพื่อน แต่ก็ไม่ใช่แฟน และทำไมคู่จิ้นคู่นี้ถึงได้ครองใจแฟนๆ มายาวนานเป็น สิบ ปี ท่ามกลางคู่จิ้นใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมาแทบทุกเดือน ถ้าคุณคิดถึงใครอื่นไม่ได้นอกจากออฟกัน คุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าทำไมออฟจุมพล และกันอรรถพันธ์ถึงสมควรได้ฉายาคู่จิ้นแห่งศตวรรษ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้ความผูกพันของพวกเขา ลึกซึ้งและมั่นคงต่างจากคู่อื่น ๆ ในวงการ เราต้องยอมรับว่าในวงการ บี แอล Series เนี่ย คู่จิ้นมาไวไปไวมาก แต่สำหรับออฟกัน การเริ่มต้นของพวกเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ในรุ่นพี่ Secret Love Puppy Honey ในบทบาทปิ๊กโรม มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนานเป็นทศวรรษ ลองนึกดูสิครับ สิบ ปีที่ทำงานด้วยกัน เล่นซีรีส์คู่กันต่อเนื่องถึง แปด เรื่อง นี่มันคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ ความยืนยาวนี้เองที่กลายเป็นภูมิคุ้มกันให้กับความสัมพันธ์ของพวกเขา เพราะมันไม่ได้เกิดจากความหวือหวาชั่วคราว แต่มาจากความผูกพันที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจริง ๆ จุดเด่นที่สุดที่ทำให้ออฟกันต่างจากคู่อื่นคือ ความสัมพันธ์ที่เกินคำว่าเพื่อนร่วมงาน แฟนคลับที่เรียกตัวเองว่าเบบีสังเกตได้เลยว่าพวกเขาไม่ได้เน้นแฟนเซอร์วิสที่หวานเลี่ยน แต่เน้นที่ความสบายใจที่อยู่ด้วยกัน ลองฟังที่ออฟเคยให้สัมภาษณ์ดูสิครับว่า เราไม่ได้ทำทุกอย่างเพียงเพราะมันเป็นงาน แต่เราสองคนสนิทกันจริง ๆ นี่แหละครับ key สำคัญ ป่าปีออฟที่ดูมาดหนึ่ง อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่ก็ยอมให้กันที่มีบุคลิกขี้อ้อนและติด skinship เข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวได้แบบไม่มีกำแพง จนหลายคนยกให้พวกเขาเป็น Platonic Soulmates หรือคู่ชีวิตทางจิตวิญญาณที่ไม่จำเป็นต้องกำหนดสถานะด้วยคำว่า แฟน แต่ใช้คำว่า ความรักและความเข้าใจแทน มาดูกันที่ผลงานที่ตอกย้ำความผูกพันนี้กันบ้าง จาก Puppy Honey สู่บทบาทใน Our Sky และซีรีส์ที่พาพวกเขาขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่าง ทฤษฎีจีบเธอ ที่ตีแผ่เรื่องราวของความรักข้างเดียวในรั้วมหาลัยได้ลึกซึ้ง จนมาถึงซีรีส์คุณภาพที่ฉีกกฎ บี แอล อย่าง เขาไม่ใช่ผม ทุกเรื่องคือการเติบโตและพิสูจน์ฝีมือของทั้งคู่ ไม่รักไม่ลง Too Cute to Handle และข้างๆยังว่าง Available ที่ตอกย้ำว่า ไม่ว่าจะมีคู่จิ้นใหม่กี่คู่ ข้างๆของทั้งคู่ก็ยังคงเป็นของกันและกัน อีกเรื่องที่ทำให้คู่นี้แข็งแกร่งคือ วุฒิภาวะ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและการรับมือกับกระแสโลก ในขณะที่คู่จิ้นบางคู่ เจอประเด็นดราม่าเรื่องการเปลี่ยนคู่ หรือการแสดงออกที่ไม่ real ออฟกันเลือกที่จะเป็นตัวเองอย่างเปิดเผย พวกเขาไม่กลัวที่จะทำงานกับคนอื่น หรือแม้แต่การที่กันมีโมเมนต์ skinship กับนักแสดงคนอื่นๆ และออฟก็ยังยืนยันว่า ไม่เป็นไรเลย ให้เขามีเคมีที่ดีกับทุกคน นี่คือการแสดงความเชื่อใจและความเข้าใจที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกมั่นคง และพร้อมสนับสนุนพวกเขาในทุกบทบาท ไม่ใช่แค่ในฐานะคู่จิ้น และการเดินทางของพวกเขาก็ยังไม่หยุด ปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็จะได้เห็นพวกเขากลับมาใน The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมอีกครั้ง นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าแบรนด์ ออฟ-กัน จะยังคงเป็นกำลังสำคัญของวงการ บี แอล ต่อไปอีกนาน เพราะความผูกพันที่พวกเขามีให้กัน มันไม่ได้มีวันหมดอายุ มันคือความสัมพันธ์ที่เติบโตไปพร้อมกับแฟนๆ คือความรักที่มั่นคง จนกลายเป็นเหมือนครอบครัวของเบบีทั่วโลก สิ่งที่ทำให้ออฟกันเป็นตำนาน ไม่ใช่แค่ความหล่อหรือความดัง แต่เป็นความสม่ำเสมอ ความเข้าใจ และความจริงใจที่พวกเขามีให้กันมาตลอด สิบ ปีทำให้แฟนๆ เชื่อมั่น และรักพวกเขาในฐานะมนุษย์สองคน ที่มีเคมีที่หายากที่สุดในโลก แล้วโมเมนต์ไหนของป่าปีกับกันที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ออฟกัน is real ที่สุด คอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะ